เนี่ยนะครับผมวันนี้ผมกับผมอนนท์เขาจอบตกปลาแล้วครับ วันนี้เขามาเป็นประตูระบายน้ำนะครับผม ไปเบิ่งใน YouTube มากครับผม หาว เห็นเขาตกเบ็ดกระชากครับผมแต่บ่รู้ว่าถือหรือบ่ผมมาลองเบิ่งครับนี่ครับบ่รู้ว่าสิได้ปลาบ่เนาะเบ็ดกระชากนะครับผม ใส่ตัวเบ็ดเบิดหลายครับซื้อมาเบ็ดก็ได้เบิ่งเนี่ยนี่
กล่องหนึ่งครับเต็มเต็ม
ลองเบิ่งเดี๋ยวติดตามเบิ่งครับผมว่าจะเป็นยังไง ตีไปแหละกระชากมากครับผมเบิ่งใน YouTube เขาคือได้ครับผม ผมเลยอยากลองเบิ่งครับ ไอ้ ตา เบ็ดกระชากนะครับผม ดูระบายน้ำครับ เห็นเขาหมุน หมุนเลยเห็นเขาหมุนทิ้งลงไปแล้วก็ เตียงมาอย่างนี้นะครับผม เตียงมาอย่างนี้ครับผม เมื่อกี้นี่แขนหักไปแล้วครับเบ็ดลังครับผมย้อนเบ็ดกระชากเลยแหละครับแขนหักไปแล้วนะครับ เบิ่งครับผมเบิ่งกันมานี่เราจะเป็นยังไง ในประตูระบายน้ำครับผมเบิ่งวิวรอบๆครับมีนานาเพิ่นมาตกปรากฏข้างบนเนาะครับเนาะ เอาอยากลองแบบแหวกแนวครับผมมานี่แหวกแนวครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสิหาคลิปแปลกๆมาให้เบิ่งครับวิธีตกปลาเนาะครับเนาะ ไป รู้สึกว่าจีหอบแล้วครับผม
คลิปมันคือหยุดหมอง มือไปสูดย้อนนะ หยุดเริ่มใหม่พร้อมเลย
อยากได้ไหม เล่นอยู่อะไรไง
อืม
มันเริ่มจะเหนื่อยแล้วครับผมเหนื่อยแล้ว ต้องต้องคืออยู่บ่ได้ปลาหรอกครับไหม โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกหมด เหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดแล้วครับผม น้ำก็ไม่ได้เอามากินครับวันนี้ มา หมุนมาเรื่อยๆ ตอนแรกนะครับผมเห็นแบบนี้ครับมันเจ็บสวงมาเลยครับ มันเจ็บตรงนี้หมดแล้วนะครับผมก็เลยมาทำอย่างนี้นะครับ เห็นแต่เพิ่นว่าครับผมไปเบิ่งใน YouTube มาเบ็ดกระชากเบ็ดกระชาก ไม่รู้ว่าเป็นยังไงล่ะครับ สิบ่ได้โตน้ำเขาบ่ว่าจักโตนะครับเนาะท่านผู้ชม ลุ้นไปน้ำกันครับผมนี่แหละครับมื้อนี้ เดี๋ยวบ่ตีเบิ่งอีกประมาณจักยี่สิบไม้ครับผม หาบ่ได้เฮาก็จะกลับครับ คลิปยาวๆเลยครับตัวนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมพี่อยู่อย่างนี้เขาเขาเมื่อแล้ว
อ่ะ
ไอ้ตรงน้ำไม่ไหลเลย โอ้ย
จะนอนแค้นหลอกคนนี้สิไป มือมันต้องหนีบซ้ายไปนำจังนะ
เอาดีแล้วบอก กิ่งไปน้ำน้ำไป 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 มาครับผมจะตีอีกไม้หนึ่งครับแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับผม หนึ่งไม้นะครับจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ โอเวอร์ครับท่านผู้ชมครับ อย่าไปหาเห็ดด้วยครับเดินเมื่อยเมื่อย มันเหนื่อยนะครับผมอย่าไปหาทำนะครับ ปวดร้าวไปทั้งทรวงอกแล้วครับผม สรุปครับผมคลิปคลิปทดลองนะครับ ไม่ผ่านครับผม สงสัยจะไม่ได้ตัวหรอกครับวันนี้คลิปทดลองนะครับ ไม่ผ่านครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม